ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูฟ้าชาแนล
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาฝึกอ่านคำสระแอกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาอ่านตามครูฟ้ากันเลยค่ะ ขอแอแข งอแอแง หอแอแห บอแอแบ พอแอแพ คอแอแค จอแอแจ ฉอแอแฉ รอแอแร ลอแอแล มอแอแม กอแอแก ชอแอแช ผอแอแผ ตอแอแต อแอแอ ตอรอแอแตร ผอลอแอแผล กออากา ฟอแอแฟ กาแฟ กออากา ลอแอแล กาแล งอแอแง งอแอแง แงแง ยอแอแย สอแอแส แยแส ถออือถือ หอแอแห ถือแห มออีมี พอแอแพ มีแพ ลอแอแล ดออูดู แลดู บอแอแบ มออือมือ แบมือ ดออูดู ลอแอแล ดูแล มออือมือ ปอแอแป มือแป จบแล้วค่ะ และมาฝึกอ่านกับครูฟ้าอีกนะคะ สวัสดีค่ะ